ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับน้องก็คือพี่จะมาสอนรับแบบละเอียดเลยนะครับน้องว่ารับได้จากตรงไหนอะไรยังไงนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่า skin หมัดนะครับน้องสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับน้องแล้วพี่บอกเลยนะครับว่าหลายๆคนถามมานะครับน้องว่าเซิร์ฟไทยจะมีการแจก skin หมัดหรือเปล่านะครับน้องๆตอนนี้นะครับน้องก็มีการตอบมาแล้วนะครับน้องสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราก็มีแจก skin หมัดแน่นอนนะครับเนาะแต่จะเป็นในอนาคตนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้กันทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะก็มีแจกมาแล้วนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะก็มีแจกมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ ถ้าอยากได้หมัดนะครับเนาะก็คือขอ GM ไปเยอะๆนะครับก็จะมีการแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้ก็ขอ GM ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ GM จะได้มาแจกนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับวงน้องถ้าคนไหนใจร้อนนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนแล้วกันนะครับเนาะว่ารับได้จากไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่ากิจกรรมตัวใหม่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีนะครับเนาะบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ500 เพชรเลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วก็แท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้ที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับวงน้องว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของฟรีจากพี่ต้องทำยังไงนะครับวงน้องก็ต้องทำตามแบบที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซเลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของแบบว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ครับก็ฉลองวันเด็กนะครับเนาะแจกของฟรีนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนักเรียนนะครับที่แบบว่าสวยที่สุดที่เคยแจกมาแล้วนะครับเนาะสำหรับชุดฟรีนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่เสียดายมากๆเลยนะครับก็เป็นทางด้านของผู้หญิงนะครับเนาะพี่เล่นผู้ชายนะครับส่วนใครที่แบบว่าเล่นผู้หญิงก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงเนาะเพราะว่าได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักนะครับเนาะฟุ้งฟิ้งประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะตัวละครฟรีๆ skin ปืนฟรีนะครับเนาะ skin กระเป๋าฟรีแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแต่ถ้าเราอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็คือถ้าเราอยากได้ซื้อนะครับเนาะเราจะต้องได้เก็บโทเค็นอยู่ที่ 25 โทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องส่วนโทเค็นนะครับเนาะก็คือเราจะแบบว่ารับได้แบบจำนวนจำกัดด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราสามารถรับได้เป็นร้อยเป็นพันนะครับเนาะก็คือ 1วันนะครับเนาะเราสามารถรับได้แค่ 6 ชิ้นเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะโคตรฟุ้งฟิ้งเลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวงน้องก็มีเอฟเฟกต์ด้านหลังด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นชุดที่สวยที่สุดแล้วนะครับเนาะเอฟเฟกต์ก็เป็นรูปหัวใจด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือสวยกว่าชุดเติมหลายๆชุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องไม่อยากจะเชื่อนะครับเนาะว่า GM นะครับเนาะเอามาแจกให้ฟรีๆประมาณนี้นะครับวงน้องสายฟรีนะครับก็เตรียมรับได้เลยนะครับเนาะแบบว่าวันเสาร์ที่จะมาถึงนี่เองนะครับเนาะก็เป็นวันที่7นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือไม้เบสบอลนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้รับนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของไม้เบสบอลตัวนี้นะครับเนาะก็จะสามารถรับได้แน่นอนนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะก็เป็น skin กระเป๋าตัวนี้ครับเนาะที่แบบว่าน่ากลัวมากๆนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าตัวหมีนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีฟันนะครับเนาะแล้วก็ยิ้มมาขนาดนี้นะครับเนาะก็คือน่ากลัวมากนะครับเนาะแล้วก็น่าจะเป็นหมีที่แบบว่ากำลังโกรธอยู่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าน่ากลัวมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแต่ก็สวยนะครับเนาะก็สวยไปอีกแบบนะครับวงน้องก็แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะแต่สำหรับพี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือเป็นของฟรีด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน Desert ตัวนี้ครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า skin ปืน Desert ตัวนี้นะครับเนาะก็คือบวก damage มาด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าปกตินะครับเนาะก็แรงอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ครั้งนี้นะครับที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะบวก damage มาอีกนะครับเนาะเรียกได้ว่าแรงกว่าเดิมนะครับเนาะแล้วก็แรงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสายดึงหัวนะครับเนาะคงชอบแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สายตัวนะครับเนาะก็คงชอบแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าปกติก็แรงอยู่แล้วนะครับเนาะในส่วนของปืนตัวนี้ครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ Desert Eagle นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็สายฟรีเตรียมตัวนะครับเนาะวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับวงน้องก็เหลืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็ถึงวันเสาร์แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถเข้ามารับกันได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดมากนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นที่เราสามารถรับได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า1วันเราสามารถรับได้ประมาณ5หรือ6โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะจะไม่มีจุดอื่นนะครับวงน้องตาม map ไม่มีนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้โทเค็นนะครับก็จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของจุดที่แบบว่าทำภารกิจรายวันนะครับเนาะเพื่อรับในส่วนของโทเค็นตรงนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ1วันเราสามารถรับได้6โทเค็นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นนะครับจะรีทุกๆนะครับเนาะเที่ยงคืนนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับแล้วก็ มาดูทางด้านของสายฟรีกันบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆจาก GM นะครับเนาะแต่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแต่เราต้องได้ไปหาโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับวงเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin หมัดนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin หมัดไฟนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin หมัดไฟฟ้านะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้ตอนนี้เซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็มีนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะไม่ใช่ skin หมัดตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นอีเวนต์ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถหา skin หมัดได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ skin หมัดไฟนะครับเนาะก็แค่ไปหาโทเค็นให้ได้นะครับเนาะก็คือ5โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ skin หมัดไฟฟ้านะครับเนาะก็ต้องไปหาโทเค็นให้ได้ 8 อันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเรามีโทเค็นก็คือจะได้ skin หมัดแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆแบบนี้นะครับก็อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้าไทยหรือเปล่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอาจจะอัปเดตเข้าไทยนะครับเนาะแต่ไอเทมไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นก็จะไม่เหมือนด้วยนะครับวงน้องโทเค็นก็เป็นแบบอื่นด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆเซิร์ฟนะครับเนาะก็น่าจะได้เล่นไปแล้วนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าหลายๆเซิร์ฟนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนก็ได้ของฟรีๆไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากได้ก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้อยู่ในเซิร์ฟนอกมีแจกนะครับเนาะสำหรับของแบบนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับก็คือเซิร์ฟนอกมีแจกครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะแต่จะไม่แรงขนาดนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็เป็นหมัดแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็แจกให้ฟรีประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มี2หมัดนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ice wall ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้ของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเซิร์ฟไทยของเราก็แจกไม่แพ้เซิร์ฟใดเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะกิจกรรมวันเสาร์ที่จะมาถึงนะครับเนาะก็มีการเก็บโทเค็นนะครับแลก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเราก็แลกของฟรีๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ แลกนะครับเนาะในส่วนของชุดด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของชุดนักศึกษานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะมันดีอยู่แล้วนะครับส่วนคนนะครับที่แบบว่ามาคอมเมนต์นะครับอยากให้พี่สอนย้ายเซิร์ฟนะครับน้องๆพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะสอนย้ายไปทำไมนะครับเนาะเพราะว่าย้ายไปนะครับพี่บอกเลยนะครับว่ามีแต่ข้อเสียนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็คือเน็ตไม่เสถียรนะครับเนาะสองเลยนะครับก็ฟังภาษาไม่รู้เรื่องนะครับเนาะแล้วก็สามเลยนะครับเนาะเล่นไม่สนุกแน่นอนนะครับเนาะไม่เท่าเซิร์ฟเราแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย